สวัสดีจ้า พี่น้องชาวรักเกษตร ชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสบายดีฟาร์ม สิมาแจ้งข่าวดีพี่น้อง ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อมีคลิปวิดีโอของสบายดีฟาร์มด้านใด ก็สิมาแจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปชมการปล่อยงัวหน้าฝนกันเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิปล่อยงัวออกเด้อพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อจ้า ก็เลยปล่อยงัวออกบ่ได้ แต่ว่าสงสารงัว ถึงสิฝนตกขนาดใดก็สิปล่อยออกละจ้ามื้อนี้ ก็สิเริ่มปล่อยออกมา ตัวนี้ก็นางนี่ก็เป็นงัวแม่มานพี่น้อง งัวท้อง ได้ 6-7 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างก็ย่างยาก ก็เลยไปรุ่นหมู่แน่เนาะจ้ะเนาะ ลงมาก็มากินหญ้าเลยพี่น้อง เพิ่นสะออนหญ้าใน หญ้าในนี่เฮาก็ปลูกไว้ 20 มื้อ ก็ตัดได้เทื่อหนึ่ง สบายพี่น้อง ปลูกหญ้าในก็ได้ ตัวอื่นก็กินไปคือกันพี่น้อง แต่ว่าตัวอื่นนี่ก็สิมากินหญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก นางนั่นเพิ่นก็มักหญ้าใน เพิ่นก็สิกินหญ้าในไปซะก่อน นางแม่มานก็ได้ เลี้ยงไว้สิล่ะพี่น้อง งัวที่ปล่อยออกมานี่ก็คือมาปล่อยหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กเด้อจ้ะพี่น้อง หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนี่เป็นหญ้าที่ทนแล้ง ทนน้ำท่วมขังได้ดี แต่ว่าก็คือปล่อยเป็นช่วงเป็นช่วงที่มันเป็นสัตว์พอสั้นพอยาวพอหยัง เพราะว่าตรงนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้า ตรงป่าอ้อยนี่พี่น้อง ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ 2 เดือนแล้วจ้ะ ก็เลยเอามาปล่อยซะเด้บัดนี้ ก็สิเป็นคนละเครื่อง หม่องนี่ก็สิเป็นหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กเนาะจ้ะเนาะ หม่องนี่สิเป็นหญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก ทางนี้ก็ที่ห้อยกินอยู่ข้างที่ขาวๆ นั่นก็เป็นหญ้าแพงโกลา ตรงนี้ก็สิเป็นหญ้าในเด้อพี่น้อง ปลูกกั้นเครื่องกั้นกลางหญ้าในเหลือก็เอาหญ้าในมาหว่านหญ้าใน กินพร้อมกันกับหญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก แต่ว่าหญ้าในยาวขนาดพุ้นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง หญ้าในนี่เป็นหญ้าเหมาะสำหรับการตัด อันนี้ก็ปล่อยแปลงคือกันเด้พี่น้อง แต่ว่าเขาก็เกิดงอกมาได้ แต่ว่าสบายดีฟาร์มคิดว่ามันเหมาะสำหรับการตัด เพราะว่ามันยาวไว นี่เป็นหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กกินพร้อมกันพี่น้อง ความยาวก็สิได้ส่ำนี้เด้อจ้า หญ้าในนี่มันสิยาวหลาย หลายกว่ากันหลายเท่าพี่น้อง รอบตัดมันก็เลยไวกว่ากัน 20 มื้อมันก็ได้ตัดแล้ว แต่ว่าตรงนี้นะ มันยังบ่ถึง 20 มื้อดอกพี่น้อง หม่องนี้เพิ่งปล่อยได้ 15 มื้อ แต่ว่าช่วงสองก็มาปล่อยแล้ว หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนี่เขาเป็นหญ้าที่ว่าทนการเหยียบย่ำ แล้วก็ทนแล้ง ทนฝน ทนน้ำท่วม แต่ว่าการเติบโตสิช้าเด้อพี่น้อง หนึ่งกอก็สิมีประมาณ 100 กว่า 100 กว่าลำ เฮาเอาลำเขานี่เสียบเสียบลงไปเด้อพี่น้อง ที่เป็นหย่อมเป็นหย่อมนี่ เอาลำเสียบเสียบเสียบลงไป เพราะว่าแต่กี้บ่มีพันธุ์ ซื้อมาถุงหนึ่ง 350 บาท ก็เอามาได้สองถุงก็ปลูกได้งานหนึ่ง แล้วจากที่เหลือจากงานหนึ่ง เฮาก็ไปตัดยอดเขามา มาคอยเสียบพี่น้อง เฮ็ดแบบอนาถา เพราะว่าพันธุ์บ่มี ช่วงนี้พันธุ์หลายหลาย แต่ว่าบ่ขยาย บ่มีเวลาขยายพี่น้อง แต่เวลาเฮาตัดหญ้าให้งัวนี่ก็น้อยพี่น้อง มื้อนี้ก็ปล่อยแปลง เพราะว่าฝนบ่ตกมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็เลยเอาลงปล่อยแปลงแหน่ ราคางัวก็สิกระเตื้องขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สิค่อยค่อยขึ้นไป บ่แม่นว่าสิบ่ขึ้นเด้พี่น้อง ราคางัวสิขึ้นอยู่เด้ เพราะว่าตอนนี้น่ะ มาเลเซีย กัมพูชา แล้วก็เมียนมา แล้วก็เวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาอยู่ตอนนี้ ต่อไปสิเป็นพ่อค้าจากซาอุดีและอาระเบีย แล้วก็พ่อค้าจากจีนเนาะพี่น้องเนาะ นายทุนจีน จากซาอุดีอาระเบียนี่เพิ่นก็สิรับหลาย รับหลายแหละ แต่ว่างัวไทยเฮานี่ก็คือถืกแท้ เพิ่นสิว่า เพิ่นสิมารับเฮาได้จั่งใด เกษตรกรรับได้จั่งใด ในเมื่อราคางัวมันกระเตื้องขึ้น งัวเฮาก็สิต้องกระเตื้องขึ้นพี่น้อง นายฮ้อยมารับซื้อจากงัวเฮานี่ นายฮ้อยมารับซื้อเฮา เพิ่นก็สิให้ราคาที่สูงขึ้น แล้วก็ตลาดต้องการงัว ถ้าเพิ่นบ่ให้ราคาที่สูงขึ้น เฮาก็บ่สามารถปล่อยงัวให้เพิ่นได้ เพิ่นก็ต้องได้ให้ราคาเฮาพี่น้อง นี่แหละ ที่ราคามันสิขึ้น มันสิขึ้นจั่งใด ถ้าพี่น้องมีงัวหลายตัวสิขายถิ่มขายทุ่มก็ขายพอได้ใช้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อดซาเอาจัก 3-4 เดือนเนี่ย ให้เขาแล้วเนี่ยพี่น้อง อดซาเอา เขาแล้วแล้วมันก็สิราคามันก็สิกระเตื้องขึ้นดอก เฮาก็เลี้ยงไปซะก่อน มีแปลงก็เลี้ยงไปซะก่อน ตอนนี้มันหญ้าหลายพี่น้อง พี่น้องก็คอยเลี้ยงไปซะก่อนเด้อ ตอนนี้ก็สบายดีฟาร์มก็บ่ได้ปล่อยอยู่ 2-3 มื้อแล้วล่ะ ฝนตก มื้อนี้มื้อที่ 4 ก็เลยปล่อยซั่นเด้ ให้กินฟางแล้วก็ตัดหญ้ามาให้กิน นี่นะพี่น้องเห็นบ่ หญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก พวกเจ้าเบิ่ง พี่น้อง สิยกตัวอย่างให้เบิ่งคือหญ้าหลวงซุปเปอร์แม็กเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เขาก็สิคล้ายๆ กับหญ้าขนเลยเด้ คล้ายกัน ลำบักใหญ่พี่น้องเบิ่งใส่มือ เห็นบ่ ตรงที่งัวกินบ่ถึงนี่ นี่คือหญ้าหลวงซุปเปอร์แม็ก ความยาวก็สิยาวขึ้นมา แต่ว่าเขาสิบ่นอนบ่เท้าเครือไปคือหญ้าขน หญ้าก็สิบ่มีขนมีคาย เห็นบ่ เอามือลูบได้สำบายพี่น้องพุ้น หญ้าก็สิบ่มีขนมีคาย ฮากเขาก็สิออกดี ปลูกก็สิติดง่ายพี่น้องนี่ นี่คือหญ้าหลวงซุปเปอร์แม็ก นี่ อันที่เขาได้ใหญ่ได้ยาวนี่สิประมาณนี้พี่น้องพุ้น ปานหญ้าขนบ่ได้พี่น้อง ใหญ่กว่าหญ้าขนอีก หญ้าหลวงซุปเปอร์แม็กนี่เป็นตาปลูกอยู่เด้อพี่น้อง รอบตัดหังสิซ้าแหน่กะซ่างมัน แต่ว่าความคงทนนี่คือทนแล้ง ทนน้ำท่วม ทนการเหยียบย่ำพี่น้องพุ้น ก็เลยมานำเสนอถ้าพี่น้องเป็นทางเลือกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นทางเลือกพี่น้อง แต่ว่าหญ้าที่มีรอบตัดไวก็คือหญ้าในพี่น้อง ผู้ใดสิปลูกหญ้าในก็ปลูก นั่น หญ้าในรอบตัด อายุ 15 มื้อนี่ หญ้าในนี่พี่น้อง รอบตัดสิไว แต่ว่าหญ้าหลวงซุปเปอร์แม็กนี่มันเป็นหญ้าที่มหัศจรรย์นะนะ สบายดีฟาร์มก็มักเขาอยู่พี่น้องพุ้น เห็นบ่ คักขนาด พุ้น ยาว ทนการเหยียบย่ำ ทนแล้ง หม่องที่งัวกินบ่ได้นี่สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็สิงาม หม่องที่งัวกินได้มันก็สิสั้นจั่งซั้น นี่แหละลักษณะก็เลยพามาเบิ่งพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ในเด้อค่ะเด้อ เพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใด ก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มายกตัวอย่างการเลี้ยงงัว แล้วก็มาเว้าเรื่องงัวว่างัวสิถูกสิแพง แล้วก็มาให้เบิ่งหญ้าหลวงซุปเปอร์แม็กนำพี่น้องพุ้น อันสบายดีฟาร์มสูง 150 มันสูงกว่าสบายดีฟาร์มพุ้นเด้นี่พี่น้อง ยาวได้ฮอด 2 เมตรพุ้นนะจ้ะ พุ้นเห็นบ่ ความสูงของเขา ยาวได้ถึง 2 เมตรนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ